กูเลี้ยวขับรถเล่น อู้หู เมื่อกี้ผู้เล่นน้องไหนจะเป็น player แม่งโคตรไวเลย เราไปขับรถเล่นกันดีกว่าชิวๆนิดหน่อยๆดูบรรยากาศเมืองนี่สิครับ ออกนอกเมืองกันดีกว่า ไปแล้วไปจังหวะนี้ โอ้โห107กูยังขึ้นเรื่อยๆยังไปเรื่อยๆยัง <laughs> ทะลุ108 109ไปแล้ว GTR นี่มันสุดยอดจริงๆเลย อู้200แต่200ไปแล้วแต่200ไปแล้วถ้าหลุดจังหวะนี้ผมบอกเลยว่าหีแหกแตกกระจาย หลุด200ไปแล้ว เฮ้ยนั่นนั่นนั่นข้างหน้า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 มี quest คนทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนั้นวะมันเป็น quest อันนี้หรือเปล่าวะ รถคันอื่นหรือเปล่า ผมอยากทำ SR เนี่ยผมอยากทำของคันนี้ เลี้ยวนี่เหรอ มันมาอยู่ที่ตรงนี้วะมันมาอยู่กันดารตรงนี้วะ ไหน นายต้องการอะไร ไหนตอบ ไม่พังเหรอ ไอเวนทีเงี้ยทีกูชนเบาๆแล้วเสือกพังไหน ต้องการมอเตอร์คอร์ส ไปไกลตีนกูไป ไม่ทำครับผมไม่ทำผมแค่มาขับรถเล่นเฉยๆขอวาร์ปเฉยๆไม่ต้องมาเปิดประตูให้กู ไฟแหละไอเวน นี่แถวเนี้ยคนเยอะคนเหลืองเยอะนี่ไง เราไปขับรถเล่น ตามดวงดีกว่าว่าเขาจะให้เราไปไหน แยกเบรก เอากูค้างอะไรSR 2004คนติดตาม500เอามาเอามามาคงไม่ไกลมาก เดี๋ยวนี้ใช่ไหม มั่วเลยมั่วเลยมั่วเลย รอแมปขึ้นโอเคผม ภารกิจส่งของนะผมภารกิจส่งของทำหน้าที่เป็นไรเดอร์ <laughs> ไรเดอร์แม่งรวยชิบหาย <laughs> เอา R34 ให้เอา R32 ไปส่งของ32 34ผมขับรถที่อะไรอยู่วะข้องใจ คันนี้มัน34เนี่ย34สกายไลน์ มั่วเลยกู กดดูไม่ได้ด้วยเอาช่างหัวมาแล้วกันน่าจะใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่คือ34สกายไลน์ถูกต้อง ไปกันแล้วครับผม นี่เสียงเหี้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ข้างหลังวะ แตกไปหมดแล้วมั้งกูว่าเต้าหู้ใช่ไหม ขนอะไรมาขนเต้าหู้มาเหรอนี่ทาคุมิหรือเปล่าเนี่ย โอ้ใส่สุดใส่สุดเป็นการส่งของที่โอ้โหไวที่สุด เรียกได้ว่าลูกค้าไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องรอนานอะไรทั้งนั้นถ้าเป็นโจ๊กก็ถือว่า ก็ยังเย็นเหมือนตอนที่ออกมาจากร้าน <laughs> เย็นนะครับไปจอดติดนู่นเลย คลอมพีด ตึงตื่นตื่น ได้อีก500แบบชิวๆ เฮ้ย drop ของด้วยเหรอ ดีดิ ได้ ECU มาอีกแล้ว กล่องไฟ เปิดให้ดูก่อนเดี๋ยวเผื่อบางคนบอกว่าผมมั่ว เห็นไหม34สกายไลน์โอเคกูถูก ไปกันต่อ เดี๋ยวไป หาคนอีกสักคนหาคนอีกสักคนแล้วเดี๋ยวเราไปแข่งรถเล่นกันดีกว่า ขอเหมาไว้แล้วกันรถเข็นเนี่ยขอเหมาไว้แล้วกันนะขอเหมาไว้แล้วกัน เล่น เป็น GTA เลยเวน นะครับตรงนี้ว่าไงพี่ต้องการอะไรนี่เลนจักรยานของผมเนี่ยจักรยานไฟฟ้า มันเอาไม่อยู่จริงว่ะ รถมันแรงเกินอ่ะต้องเปลี่ยนเบรกใหม่ 9,000 9,500 กับ 1,800 มันดูไกลมันดูไกลไหมล่ะ มันไม่บอกเราด้วยนะว่า ระยะทางเท่าไหร่อ่ะ มาดิวัดดวงก็ได้โอ้โห30 YD YD นี่มันเกินอะไรวะ15ไมล์โอเค30กิโลนั่นเอง ไม่ใช่ดิ ถ้าเกิดเป็นไมล์มันจะต้องเยอะกว่ากิโล1ไมล์มันมากกว่า1กิโล 15 ไมล์ขับกันไปชิวๆผมจังหวะนี้ถือว่าเป็นการขับรถเล่นกันชิวๆนะ เปลี่ยนมุมซะหน่อย ขอดูในรถหน่อยนี่มันต้องแบบนี้ เขาแบบได้อารมณ์ในการขับรถเล่น โยกเข้าไปโยกเข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลก กูเกือบได้ไปดาวอังคารแล้ว วิไกลเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยเรารับงานไกล ขอว่าให้ได้ของคุ้มๆหน่อยนะ ถ้าเกิดข้ามน้ำไปได้อะ ถ้าเกิดเราข้ามน้ำไปได้อะคุณผู้ชม เราจะไม่ต้องอ้อม อ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำนี่หว่ามันเป็นถนน ต้องอ้อมอยู่ดีโอเค ถือว่า ตามทางแล้วกันนะตามทาง พี่อยากให้ผมตามทางผมก็ขับตามทางให้ก็ได้มา <laughs> ได้ยินเสียงอะไรไหมกุ้งกิ้ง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  เสียงมันของหลังรถจะเทกระจาดนะ2 ไมล์โอเคไม่ไกลมากเพราะว่ารถเรามันแรงนะรถเรามันแรงมันก็เลยไม่ไกลมาก อันนี้เป็นเลนด่วนนะผมเขาเรียกว่าเลนด่วน สร้างขึ้นมาเอง2 ไมล์ข้างหน้า2 ไมล์ ถ่ายรูปหน่อยแล้วกัน ขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> กดถ่ายรูปไม่ได้ด้วย เซ็งว่ะ เซ็งว่ะกดถ่ายรูปไม่ได้10 ไมล์ข้างหน้าผม10 ไมล์ข้างหน้า แถวนี้สวยมากเลยนะบรรยากาศ ถ่ายรูปแชะ แชะโอเคจัดไป โอเคเราตัดเข้านี่ตัดเข้านี่ตัดออกนี่ แล้วเข้าถนนเส้นหลักแล้วไปกันต่อเหลือ 9.5 ไมล์นะผมจังหวะนี้ นี่กูมาถึงไหนแล้วเนี่ยทำไมตรงนี้มันถึงเป็นเนินอย่างนี้วะ ทำไมถึงเป็นเนิน ว้าว ไม่แตกให้มันรู้ไป นี่ไปไกลเหมือนกันนะ ดีนะมัน ไม่มีเกียรติสินค้าอะไรบอกว่าชิบหายไปเท่าไหร่แล้วไม่งั้นเราคงน่าจะชิบหายไปตั้งแต่ ออกตัวผมดูทรงแล้ว ชิลจัดโคตรชิล บรรยากาศในเกมนี้มันดีจริงๆผมโคตรชอบเลย โอ้ไม่อยู่ไม่อยู่เอาไม่อยู่ โอ้โหไม่รู้มองอะไรอยู่ เออ <laughs> ขับรถหน้าตายชิบหาย เขาบอกว่าคนที่ขับรถเหี้ยในเกมนะผมส่วนมากจะขับรถดีในชีวิตจริงครับ มัน คือเขาขับดีในชีวิตจริงมาบ่อยแล้วมันก็ต้องแบบมาผ่อนคลายกันบ้าง มาระบายอารมณ์ในเกมนั่นแหละ แต่ก็อย่า พูดถึงระบาย <laughs> อารมณ์ในเกมช่วงนี้มันก็มีข่าวใช่ไหมที่ เด็ก14ใช่ไหม ข้างเหมือนจะคลั่งยาแล้วก็ปืนเข้าไปกราดยิงในห้างแล้วนักข่าวก็เหมือนจะอ้างเกมนิดหน่อยนะผม จริงผมว่าเรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วนะครับมันควรโทษไปที่ครอบครัวนะผมดูสภาพก็รู้แม่งหลอนยา คือผมเล่นมาริโอจบไปผมก็ไม่เห็นใหญ่อะ ไปกินเห็ดหรือหัวไปหมงอีกแต่อย่างใดนะหรือผมดูคลิปพี่บูมจบไปผมก็ไม่ได้อยากจะเอามอไซค์แล้วออกตีลังกาเล่นซะหน่อยนะ คือมันอยู่ที่ครอบครัวมันอยู่ที่คนเลี้ยงดูนะผมดูทรงแล้วคงจะหลอนยา พวกรุ่นพี่พาดูดพาเสพไอเด็กเหี้ยพวกเนี้ย ไอพวกรุ่นพี่ก็เหี้ยพอๆกันแหละ ของแบบนี้นะผมมันก็เหมือนการพนันนะ เล่นได้ลองได้แต่อย่าไปชักชวนคนอื่นนะมันเป็นเรื่องไม่ดีนะถ้าคุณอยากจะเล่นคุณก็เล่นไปคนเดียวนะ การพนันก็เหมือนกันนะผมถ้าคุณอยากจะเล่นคุณก็เล่นไปคนเดียวนะไม่ต้องไปชักชวนคนอื่นนะมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ มีเรื่องดีๆไม่อยากชวนกันไอ้พวกเวร คิดดูว่าเด็ก14มันจะเอาหาเงินจากไหนมาซื้อปืนกูถามมึงหน่อยดิ อ่ะพ่อแม่รวยอ่ะ ถ้าเกิดพ่อแม่รวยก็ว่าไปอย่างนะได้อยู่ อ้าวกูหลุดถนนเลยโมเดภาพ แต่ถ้าพ่อแม่รวยแล้วปล่อยให้ลูกทำอย่างนั้นมันก็เกินไปแสดงว่ามึงไม่สนใจแห่ตีเหี้ยอะไรแล้วนะ <laughs> กูเนี่ยไม่สนใจแห่ตีเหี้ยอะไรเลยกับทางเนี่ย ไปมั่วเลย เอิ่ม <laughs> บันไลแล้วกู บันไลแล้วกู นี่ ต้องแบบนี้ เมื่อกี้กูพูดถึงไหนแล้ววะ อ๋อพูดถึงไอ้เรื่องเด็ก14ใช่ไหม ได้ดูตอนที่มันถูกจับไหมอะ พี่ครับมันมองผมอยู่ตรงนั้นนะพี่มันมองผมอยู่ตรงนั้นนะพี่ไอ้เชี่ยโคตรหลอน <laughs> หลอนชิบหายต้องเสียเติมไปเยอะ หลายแขนงจัดเล่นจนหลอนไปหมด เอาเป็นว่าเราช่างหัวเด็ก14แม่งไปแล้วกันนะครับผม คนทำผิดก็น่าจะควรผมว่าสมควรได้รับโทษนะเอาจริงๆฆ่าคนตายไปตั้ง3คนต่อให้หลอนยาแล้วก็อายุไม่ถึงเสียจริงๆควรจะมีโทษนะกฎหมายควรจะมีโทษให้กับคนพวกนี้นะ คนที่แม่งแบบ ดูก็รู้ว่าแม่งตั้งใจทำอ่ะ แต่ อายุแม่งก็เสือก กลายเป็นตัวอ้างอีกว่าทำอะไรเขาไม่ได้นะแม่งบัดซบจริงๆสังคมนี้ โอเคเราช่างหัวมันไปขอให้คนทำผิดได้รับโทษไปแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกคนด้วยนะผม ตอนนี้เรากลับมาที่เกมเราดีกว่าก่อนที่จะ เดือดไปมากกว่านี้ ตอนนี้เราเหลืออยู่อีก 1.5 ไมล์นะ มาถึงสวรรค์หน้าแล้วนะ ถนนแถวนี้สวยอยู่ไหม นี่มัน เส้นไหนวะเนี่ย ผมขอกลับไปอ่านป้ายหน่อย เวสฟาร์ม มา desert ทะเลทรายอะ ป้ายเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนี่หว่า เหมือนข้างหน้าจะเป็นทะเลทรายโอเค เพราะว่าทำไมถนนมันดูโล่งๆ 4 เลนด้วยดูดิ แล้ว เกือบแตก ที่จริงแตกไปแล้วแหละหมายถึงไอ้ของหลังรถอะ <laughs> เสียงถอนเมื่อกี้โคตรลั่นเลยปังปัง ถึงแล้วครับผม ลองดูซิเอาอะไรมาส่ง ถึงไหนเนี่ย อเพนมาร์ทอพาร์ตเมนต์ ตื่นตื่นตื่น โมเทล ได้มา 9,500 กับอีก 1,800 ได้อยู่ ไปนั่น ได้ 3 อัน ได้ของแต่งมา1แล้วก็มีเบรกกับนู่นนี่นั่นนิดหน่อย น่าจะเป็นของไม่ดีอันนี้น่าจะดีสุด